ออกแล้วก็กบถมกบถมใส่ขี้ดินไว้เบิดเลย ขี่ขี่งูนั่น ขี่แบบว่าเป็นทางยาวคือจัง เขาเอิ้นว่า ขี่นั่นอหย่างก็ขี้เกียร์แม้อหย่างขี่หินอหย่างเกียร์คือขี้ตกขี้หยังสิแม้มันสิเป็นย่อย
โอ้มันมันเป็นย่อยลงหมด
แม่นเป็นย่อยลงยาวๆจังซั่นล่ะ
อืม
เอาให้ตีแบบที่นี่ แต่ว่าเบิ่งในตำรานี่
เออเอาตำราน่ะละว่าไปโลด
เบิ่งอยู่ในตำรานี่มันสิเป็นเลขเด่นมันสิมาอหย่างเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดพุ่นเด้
เลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ด
แม่น
อืม
เลข
สามเลขห้า เลขหกเลขเจ็ด
แม่น
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวเลขกันนั่นกันนะ ตัวเลขกันน้ำโชค
เลขรองเลขน้ำโศกเลขรองมันน่ะบ่ อันมันสิมา ศูนย์สี่ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ห่วย
โอ้ยโอ้แมนศูนย์สี่เจ็ดเก้า
บอกเขา อืม
อืม
สองศูนย์แล้วก็เลขสามตัวสิมาแค่
อ่า
ตัวอหย่างก็เขาเอิ่นว่าสามสามตัวมีอันเดียวไหม
อ่า มาตัวใด
สองเก้าห้า
มาสองเก้าห้า
แมน
ก็อยู่นี่ว่าศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์เจ็ดสองเก้าห้าบ่ แม่นบ่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าว่าแม่น
เจ็ดเก้า
สองศูนย์
ศูนย์เจ็ด
สองศูนย์
แล้วก็สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า สิมีซ้ำนี่แม่นบ่
เมียนมีซ้ำนี่
โอ้
แล้วบัดนี้ ผู้เชี่ยวชาญทางตีเลขนี่อยากให้อยากถามเด้บัดนี้ คอมเมนต์กันมาเนาะ
ว่า
ก็ให้พี่น้องเพิ่นตีให้
ว่า
เมียน
แล้ว
ว่ามันสิแม่นเลขตัวที่คือจังอยู่ในตีที่เว้ามาบ่
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่แปดสิบเจ็ด
บ้านเลขที่แปดสิบเจ็ด
แม่น
งูเลื้อยเข้ามาในบ้าน
แม่นงูเข้ามาในบ้านตัวมันง่ายนึง
บางเทื่อเขาก็ เอฟซีเป็นกตีเป็นบ้านเลขที่เนาะ
อ่าบ้านเลขที่แล้วก็อันคนน่ะที่อายุเท่าไหร่
แม่น อันที่อันผู้ ติ๊กนั่นบ่อายุ สามสิบหก
สามสิบหกสามสิบหกตรง
สามสิบหกค่ะ
เต็มบ่
สามสิบหกเต็ม จ้ะสามสิบหกเต็ม
สามสิบหกเต็ม งูนี่เลื่อย ขึ้นแล้วก็ลงบ่
แม่นเลื่อยเลื่อยแบบว่าว่าง่ายๆว่ามันเป็นปองเนาะมันเป็นปอง
ฟัน
อืม
มันเป็นปองอันแบบว่าอันอหย่างจังใดล่ะ
ฝันเห็นงูแต่งูนี่ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เกล็ดซ้ำฝ่ามือเนาะคิดเบิ่งว่าเกล็ดซ้ำฝ่ามือสิตัวใหญ่ซ้ำใด
คิดว่าเป็นงูหรือเป็นพญานาค
จับดำดำแบบแบบ
ก็มีพญานาคองค์ดำก็มี
แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ดำแบบดำดำแบบเหลี่ยมเลยเด้
ยัง
ดำเหลี่ยมยุบๆเลยเด้
ในความฝันนี่
ยังพอปูธนามูลนาคราชจังซี่ก็เป็นองค์สีดำ
เก็ดซ้ำฝ่ามือบ่เจ้าว่าบางหัน
เกล็ดซ้ำฝ่ามือนี่แหล้ว
เหลื่อม
อืม เลื่อยขึ้นข้างกำแพง
ข้างกำแพงข้างข้างฝาเฮือนนี่แล้วข้างฝาเฮือนแล้วก็เลื่อยแล้วก็เลื่อยข้ามฝาเฮือนมาอีกฝั่งหนึ่งก็ลงฮูบอกคือจังง่ายๆคือจังเป็นทางเที่ยวเขาเจ้าอ้อมจังซี่น่ะแหมเป็นฮูแต่ว่าตะกี้น่ะเฮือนหนูน่ะมันเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะสิมีแม่นสิปูพื้นไว้ก็สร้างสิมีฮูตลอดเด้
งู อืม
อืม
แบบพื้นปูนนี่มันสิมันมันมันสิรูปลงเองแล้วก็สิเป็นฮู
ค่ะ
เฮือนก็สิแตกอยู่ตลอดเด้
ค่ะ
เขาเจ้าว่ามันเป็นทางน้ำทางอิหยังนี่ล่ะ
แสดงว่าทางคนเที่ยวแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าติ๊กก็บ่ฮู้ว่ามันคืออิหยังจนโทรมาหาพ่อตื่นยามมื้อเช้ามาโทรมื้อวานนี้โทรหาพ่อว่า พ่อมีคนสิมาปัวบ่น่ะนะเพราะว่าน้องชายเราก็เป็นหมอหมอหมออันทางบำบัดเนาะ
อืมค่ะ
บ่เด้ เพราะว่าติ๊กฝันติ๊กฝันจังซี่เพิ่นก็เลยเว้าบ่มีหยังดอกมั้งพ่อว่า แต่ว่าคันฝันจังซี่คือคือคือเหมือนจะมีคนป่วยที่เกี่ยวกับ ไปทำร้ายงูอิหยังสินะมา
อ๋อ
จังซี่นะแต่ว่าก็คือก็เลยเขาไปเบิ่งในตำราอีกเทื่อนึงว่าเออมันน่าจะเลขเด่นมันน่าจะมาตัวไหนจังซี่นะ
ในตำรามีตัวใดแน่ค่ะ
ก็มีเลขเด่นมันน่ะสามห้าหกเจ็ด
สามห้าหกเจ็ด เลขนำโชคเนาะ
แล้วก็ แล้วก็เลขนำโชคของข้าเจ้าน่ะก็คือ อ่าสี่ศูนย์ เจ็ดเก้าสองศูนย์
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า วานนี่มันก็ถือกันกับสูตรติ๊กอยู่เด้
จ้ะ
ได้ เว้ยบ่แม่นหลายบ่แม่นสองสามคู่อยู่บ่
ฝันฝันฝันตะคืนใด
บ่แม่นมื้อคืนเด้มื้อคืนบ้านนี่
เมื่อคืนวานนี่บ่
แม่น
เมื่อคืนวานนี่เป็นวันหยังวันอังคารบ่
คืนวันวันที่ยี่สิบสาม
ว่า
มื้อคืนบ้านนี่วัน
วันพุธ
วันศุกร์
มื้อคืนบ้านวันศุกร์
วันวันพฤหัสวันพฤหัส
วันศุกร์เด้เพราะว่ามัน
พฤหัสพฤหัส
มันก่อนสิแจ้งแหมก่อนสิแจ้งมันก็ต้องเป็นวันศุกร์
อ๋อเป็นวันศุกร์ตอนเช้า
อ๋อมันมัน
แม่นศุกร์ตอน
มันเลย
ก็สิเป็น
เช้า
เที่ยงคืนมาแล้วเนาะ
วันศุกร์ตอนเช้าจะเป็นคืนของวันพฤหัสเป็นวันศุกร์ตอนเช้า
แม่น แม่น
เนาะ
แม่น
มันก็สิเป็นเลข เออเลขหกมันมีส่วนเลย เลขหกมันมีส่วน เป็นฝันเหมือนกัน พญานาคกันเป็นพญานาคนี่เขาตีแปดกันบ่หรือตีเจ็ด
แต่ว่าเพิ่นเลื่อยนี่เลื่อยนี่
ตีแปด
งูนี่คันเลื่อยสิหมอบแม่นบ่
อ่า
สิหมอบไป
อ่า
คันคันบ่ตื่น
อ่า
คันบ่ตื่นนี่สิบ่ยกคอแต่ว่าอันนี้สิยกคอแบบยกคอขึ้นจังซี่เลื่อยขึ้นไปจังซี่เลยเด้
อืม
คือสิบ่มีหมอบบ่หัวแล้วสิบ่หมอบเด้
โอ้แสดงว่าเป็นพญานาคเนาะ
งูตัวนี้
คล้ายๆพญานาค
เป็นพญานาคพญานาคที่สู้ไปตลอดเด้
แม่น
แมน
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แมน
สู้ไปตลอดถ้าเป็นพญานาคนี่เขาตีเป็น
คัน พุ่นน่ะขนขนลุก
เขาตีแปด แต่ว่าขันเลขขันย้ำมันเศร้าวันศุกร์มีส่วนหก อาจจะเป็นหกแปดน้ำก็ได้ หกแปดนะ
นั่นแหล้วมือนั่นก็สัวเปิ้น
เอาพอเพื่อนตีดิเนี่ย
เอาฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงตีบ่เก่งครับให้พ่อเฮงเป็นคนแปลครับผม
พอเพื่อนเขาตีดิเนี่ย อ่า
จังสั้นแล้วก็ ตีเห็นว่าตีแปดหามันออกแปดสี่
งวดเมื่อกี้บ่
อันนี้ก็เป็นความฝันของเซียนติ๊กนะครับผมอยู่ที่
งวดอันพันอันฟันบ้านงูเกี่ยวไม่ยิ่งนั่นแหมที่มันออก
อำเภอสาม
ฝัน
แปด
ชัย
ว่างู
สี่นั่นนะ
นะครับท่านผู้ชม
เกี่ยวมันยิงตะกี้มันก็ออกแปดสี
แมน
มานี่ฝันว่างูขึ้นอันนั้น
อันนี้บ่ได้เกี่ยว อันนี้มันขึ้นเนาะมันขึ้นกำแพงเฮือนแหม
แดดเนี่ยฮ้อน
เงินหาเงินหกเอาก็ได้ แต่ว่ากันงูใหญ่หรือว่าพญานาคนี่เป็นแปดนะ
แมน
อืม
พญานาคน่ะขันเป็นงูแปดกับเจ็ด
อ่า
เพราะว่า
อาจจะเป็นแปดหกก็ได้เรื่องวัดเนี่ย
เออ
เจ้าของมักตัวใดล่ะติ
เลขมากบ่ติ๊กมากเลขแปดสิบเจ็ดได้เพราะว่ามันมันมันไปอยู่กับเพื่อนแหม คือไปเกี่ยวกับเพื่อนแมนมากบ้านเลขที่เจ้าของ
โอ้มาบ้านเลขที่
จ้ะ
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมดมีส่วนเป็นไปได้หมดนั่นแหละ
บ้านเลขที่
เอาพี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อความฝันของน้องติ๊กนะครับเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นเห็นงูใหญ่กันแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักดอกเพิ่นว่าเป็นพญานาคหรือเป็น อย่างนี้ล่ะแต่ว่าบาดนี้เพิ่นก็มีเลขกัน เลขนำโชค มาให้เพิ่นไปเบิ่งในตำราเพิ่นมีเลขนำโชคมาให้ก็มี สี่ศูนย์บ่
สี่ศูนย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า อ่าสองศูนย์
สองศูนย์
สองเก้าห้า
สองเก้าห้านะครับก็มีอยู่สี่ชุดนะครับเลขเลขสองตัวนี่สองชุดไว้สามชุดแล้วก็สามตัวอีกชุดหนึ่ง แต่ว่าก็มีแถมเข้ามานะครับแปดหก
ฮะ
ตีเตียวผู้เดียวดอกว่า
แปดหก
<laughs> เตียวผู้เดียวดอกแปดหกเนี่ย
โอ้แปดหกนี่พอเฮงตี
แปด
อ่า
แม่นบ่
หกผู้เดียว
ผมเตียวผู้เดียวเด้อแปดหกคันถือกันมาหาอาจารย์เฮงเรื่องวันนา
<laughs>
เอาความฝันอาจารย์ติ๊กมาแล้วมาให้อาจารย์เฮงเงินผู้ตีนะครับ อากาขอให้นำไปพิจารณาเบื้องนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง
ลืมลืม
ลืมบา
เด้อ
จดให้ไหมนะ
ขอให้โชคๆมันๆกันสู่ท่านสู่ผู้สู่คนนะ
อืม
จดเลขความฝันเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ อย่าเจ็บอย่าจนล่ำๆรวยๆกับความฝันของเซียนติ๊กนะครับเนาะอ่าโชคมันครับสวัสดีครับผม
อันนี้มันเลขเด่นเนาะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่ก็คือเซียนติ๊กโยที่
สามห้า
อำเภอสามชัยนะครับ เป็นความฝันครับท่านผู้ชมความฝัน
เจ็ดนะ
จ้ะ
อย่างที่เซียนติ๊กตีให้ละครับเพิ่นก็บอกว่าคันเป็นเลขสองตัวก็น่าจะเป็นสองศูนย์
นำโชค นำโชคก็จะเป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็น
เจ็ดเก้าสองศูนย์ สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
โอเค
แม่นครับสองเก้าห้านี่ครับ
มักสูตัวใดก็ บ้านอีหยังบ้านเลข
ท่านผู้ชม
นี่นะคะท่าน
ที่ยัง
บ้านเลขบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่
ผู้ชมเลขเด่นนะคะสำหรับพี่เซียนติ๊กนะคะก็คือสามห้าหกเจ็ดนะคะส่วนตัวเลขนำโชคนะคะสองตัวนะคะก็จะมีสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์นะคะแล้วก็เลขสามตัวนะคะคือ
แปดสิบเจ็ด หมู่ที่หนึ่งนะ
สองเก้าห้านะคะแล้วก็สำหรับบ้านเลขที่ของพี่เซียนติ๊กนะคะก็คือ
โอเค เราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
เอ่อบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดนะคะหมู่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบตัวใดก็จดไว้ครับจดไว้ อย่าใช้ความจำให้จดเอาครับท่านผู้ชม เพราะว่าจำเดี๋ยวมันก็ลืมเดี๋ยวมีเรื่องอื่นเข้ามาก็ลืมครับผมฉะนั้นเดี๋ยวก็จดไว้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะท่านผู้ชม
สี่ศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์สองเก้าห้าบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เอาโอ้ขอโทษ ค่ะ โอเคไหมพ่อเทือง
โอเคครับ
โอเค
ภาพนี้ครับท่านผู้ชมคือสมหน้าของเซียนติ๊กครับผม
ค่ะ
ซึ่งมหาเซียนติ๊กนี่ก็บ่แม่นว่าได้แต่ความฝันอย่างเดียวครับกันยังจะมีสูตรหวยคำนวณดีครับผมสูตรหวยคำนวณ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขนะคะ เป็นความฝันของ
เดี๋ยวพอเที่ยงใจท่านผู้ชมในเบื้องสูตรหวยคำนวณดีเป็นชุดหนึ่งครับ
ติ๊กนะคะ เลขเด่นสามห้าหกเจ็ดสามห้าหกเจ็ดนะคะนำโชคสี่ศูนย์นำโชคสี่ศูนย์นะคะ
ชุดนี้คือจะเอาใจความฝันซะก่อนครับผมลองเอาไป ลองไปเป็นแนวทางครับ ผมไปเป็นแนวทางนะครับ ผม
เจ็ดเก้าสองศูนย์สองเก้าห้าเจ็ดเก้าสองศูนย์สองเก้าห้าบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่หนึ่งบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่หนึ่ง
ขอขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าท่านใดที่เขามาชมในช่องสตาร์ดา channel ก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีครับ
ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงจะตามตัวเลขเลขสูตรนะคะว่าจะเข้ากับความฝันหรือเปล่านะ
เฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่กันสู่คนเด้อครับคลิปนี้ไปละครับ
ด้วยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลา
คะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นี่ครับ
ไปแล้วนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
สูตรหวย
สวัสดี
กดแชร์ กด
คำนวณนี่เ
ค่ะ
subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ขียนไว้แล้วครับเพียงแต่